มัน
ไม่ใช่อาจารย์เดี๋ยวนะอาจารย์
เหรอ
ปีของน้องน้องขอสำเร็จนี่กรรมเอาปั๊ม
ต้อง เอาตัวนี้
มือผมมันมีสองมือยกไหม
ปีน้องรบกวนขอกำ ปีน้องขอสำเร็จนี่กรรมกำน้องไปฮื้อจันน้องจันพอ
นี่นะอาจารย์
ปั๊ม
อืม
ปั๊มห้ามบอกว่าเป็นฝีมือไอ้เปิ้ลเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
ครับ
ก้อนนะ
ฝีมือปีเขาเลยก็
อาจารย์วาง
เอากล้องได้ถ่าย
เรา
เอากล้อง
รบกวนกล้องปีนะ
ที่เราจะสอนไหม
หนึ่ง
อืม
สอง
อาจารย์ลองดูอ่ะ
เหมือนเลยเหมือนเลย
หนึ่ง
ไม่อาจารย์เอาวางหน้าขานี่ก่อน
สอง ไปเรื่อยไปเรื่อย
วางหน้าขา
ยกขึ้นก็ได้เนาะลองยกขึ้นละ
ต้องตีเลยนะ
เอาต้องตีเลย
ต้องตีตัวถ้าบ่ตีบ่ได้
ตี ล่าน้อยเนาะ
อึบ
หนึ่ง
ครับ
โอเคได้
ปีขอจำเดินน้องขอเป็นยกตียำ
แล้ววาง
แล้วข้างบนขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้ขวา
โอเค
โอเคเลยเนี่ย ดูไปเลยอย่าไปอยู่อาจารย์
เขาจะพูดไกด์ตอนนี้
ถ้าโทษนะอาจารย์
ตายละ
ถ้าเราไม่
กายละเอาเลย
นี่กัน เราบีบมันบีบตรงนี้หน่อยก็ได้
อืม ได้ครับได้
แล้วอาจารย์หักคอเลยอาจารย์กดลงก่อน
น้องใจยังกับเป็นแฟนตา
กดให้มัน โอเคแล้วครับทีนี้จะฟาดได้
น้องขอกันแล้ว
อาจารย์ เขาด้วยเลย
ครับ
แรงมาอีกเยอะเอ้า เออสุดยอดกินเอ เย็นเย็นจังใจดูของพ่อมา
มา
ไม่ตีแบบเป็นยัง
ใจจุ๊บ
มา
ช่วยแก้มไปไกลกันได้ก็
เนี่ยสมัยก่อนมันก็เนี่ย
จ้ะ
นี่จำละ
จ้ะ